รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะ น้องๆ คะพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเกม Life is Strange Before the Storm นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งในตอนแรกนะคะโคลอี้ได้เข้ามาในป่าแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอโรงสีเก่าๆแห่งหนึ่ง โรงสีร้างนะคะ ซึ่งโคลอี้ได้ข่าวว่าที่นั่นจะมีวง FireWalk นะคะ วงดนตรีร็อกชื่อดังนะคะ จะมาแสดงสดที่นี่นะคะ โอ้ซึ่งโคลอี้อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าโคลอี้ก็พยายามพูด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 นะคะ <laughs> พูดจนคนรักษาความปลอดภัยกล้ามใหญ่คนนั้นนะคะ ใจอ่อนนะคะ ก็เลยอนุญาตให้โคลอี้เข้ามาได้นะคะ เอาละค่ะ ดูท่าทางพี่รปภ.คนนั้นใจดีจริงๆเลยนะคะ ที่ ให้โคลอี้เข้ามาแต่น้องๆคะ น้องๆไม่ควรเข้าไปในที่อโคจรแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ แต่ว่าเราไปดูกันก่อนนะคะ ว่าโคลอี้จะเข้าไปเจออะไรบ้างนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละค่ะ ปึ๊บ เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โอ้ที่นี่ครบสูตรจริงแฮะ โอ้เฮ้ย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 โอ้ย ตกใจหมดเลย
เฮ้ดาเลียมานี่
เฮ้ย ตกใจหมดเลย อุ้ย ขากระตุก น่ารักนะเราอะทำไมดุเงี้ย โอ้ ขอโทษนะเมื่อกี้ ขาไปโดนนิดนึง ขอโทษ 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 เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้มองไปรอบๆแล้วนะคะ เรามองไปพร้อมๆกับโคลอี้นะคะ โอ้ย ที่แบบนี้ไม่ควรเข้ามาเลยนะคะน้องๆ โอ้ย ดูสิ มีแต่คนน่ากลัวทั้งนั้นเลยอะ โอ้ แต่ว่าโคลอี้อยากเข้าไปนะคะ โอ้ แค่ตามแสงไฟกับเสียงเพลงมา โอ้ย ฉันแทบรอไม่ไหวเลยเนี่ย อยากเข้าไปจะแย่อยู่แล้ว โอ้ ดูสิ ท่าทางคนจะเยอะน่าดูเลยข้างในอะ เข้าไปเลยดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอทักเจ้าตัวนี้ซะหน่อย โอ้ ว่าไง หมาน้อย น่ารักนะเรา ทำไมดุจังเลยอ่ะ ฮะ ทำไมดุจังเลย ว่าไง ทำไมเงียบอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเดเลีย
เดเลีย เดเลีย คนสวย ว่าไงจ๊ะ อย่าดุมากนะจ๊ะ ว่าไง ว่าไง
ปกติอ่ะเธอไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่อะ
ใช่ เหมือนฉันเลยอ่ะ ฉันก็ไม่อ่ะ เนาะ เดเลียนะ โอเค งั้นไปแล้วนะ เดเลีย เดี๋ยวฉันไปแล้วนะ อ่ะ จัดผมซะหน่อย <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้จะเข้าไปแล้วนะคะ จัดผมซะหน่อย เอ้ย ฉันไม่ได้เมานะเนี่ย โอ้ย จริงๆนะ โอ้ หยุดดื่มได้แล้วสาวน้อย เธอพลาดโชว์แล้วนะ ตอนนี้เขาเล่นกันอยู่เลย มาเมาอยู่แถวนี้ได้ไงเนี่ย เดมอนเมอริก อีกแล้วเหรอ เขาเป็นใครเนี่ย ทำไมมีชื่อเขาไปทั่วเลยอ่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็มองไปรอบๆเดินสำรวจดูก่อนนะคะ โอ้ no parking เหรอ no parking อ้าว แล้วทำไมรถคันนี้ขึ้นมาจอดได้ไงเนี่ย ดูสิ พร้อมจะไหลลงไปข้างล่างเลยตลอดเวลาเลยเนี่ย เขาถอยขึ้นมาจอดได้ไงเนี่ย โอ้ ดูสิ ข้างล่างก็มีคนยืนอยู่ด้วยอ่ะ เก่งจริงๆเลยเนี่ย ถอยขึ้นมา แต่ก็ดีนะที่ขึ้นเบรกมือไว้อ่ะ ดูสิ มีแค่เบรกมืออันนี้อย่างเดียวเท่านั้นน่ะ ที่จะกันไม่ให้รถไหลลงไปข้างล่างได้อ่ะ อ๋อ แต่ดูรถเขา ท่าทางจะเจ๋งนะเนี่ย รถเก่าน่าดูเลยนะ อ๋อ โอ้ ผมเสียทรงหมดเลยอ่ะ เอาละ เอาละ เดี๋ยว เข้าไปเลยดีกว่า เข้าไปเลยแล้วกัน โอ้ นี่อะไรเนี่ย ใช่แล้วครับ ถ้าสั่งตัวเดียวนะครับ ผมส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าสั่งหลายตัวนะครับ ผมก็คิดค่าส่งนะครับ สั่ง1,000ตัว ผมคิด1,000ตัวเลยนะครับเนี่ย <laughs> ครับครับครับ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมไม่เหมือนคนอื่น โอ้ โอ้ ผู้ชายคนนี้หัวการค้าแฮะ อยากเอาเงินมาจังเลยอ่ะ จะได้ซื้อ โอ้ สกรีนว่าอะไรเนี่ย โอ้ เจ๋งมากเลยอ่ะ สกรีนชื่อวงด้วยอ่ะ FireWalk สัญลักษณ์เป็นไฟแช็ก โอ้ โคตรสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูซะหน่อย ขอดูหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ได้ 20 เหรียญ baby 20 เหรียญเลยเหรอ นี่มันจี้ปล้นกันชัดๆเลยนะ และอย่ามาเรียกฉันว่า baby นะ ฉันไม่ชอบ อะไรตั้ง 20 เหรียญ แพงไปหรือเปล่า โอ้ บ้าเอ้ย ถ้าฉันอยากได้เสื้อยืดแบบเนี้ย ฉันวาดเองก็ได้ ตั้ง 20 เหรียญ โอ้ น้องไม่ซื้อเหรอ ตกลงไม่ซื้อเหรอ ไม่ซื้อ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โอ้ อยากขึ้นไปนั่งตรงนี้จังเลย แต่ว่ามันผุแล้วอะ ดูท่าทางจะอันตรายแฮะ ไม่ปลอดภัย โอ้ จะนั่งตรงไหนดีเนี่ย โอ้ยนี่ใครเนี่ย แฟรงค์บาวเวอร์ อุ้ย เขามาทำอะไรที่นี่ ดูเขานั่งสิ ไม่สุภาพเอาซะเลยอะ ทำไมนั่งงั้นน่ะ โย่ แฟรงค์ เฮ้ พี่มีแรงปะเนี่ย ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอะ โคลอี้ไง ฉันรู้จักเธอ ยายโง่เอ้ย เธอซื้อกัญชาจากฉันทุกเดือนเป็นปีๆอะ แล้วนี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย เป็นทอมหรือไง ฮะ พยายาม ทำไมต้องพยายามมากขนาดนี้เนี่ย ว่าไงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันได้ข่าวว่าวง FireWalk จะมาเล่นนะสิ ฉันก็อยากมาดูดิ เธอได้ข่าวมาจากไหนเนี่ย ว่าจะมีการปาร์ตี้กันอ่ะ โหก็ในอินเทอร์เน็ตไง จะที่ไหนซะอีกอ่ะอ๋อจริงเหรอโถ่เอ้ยหลอกเด็กชัดๆ ไม่มีอ่ะ ไม่จริงอ่ะ ฉันได้ยินอยู่นี่ นี่ไง ว่าแต่พี่มาที่นี่บ่อยเหรอ พี่มาที่นี่บ่อยๆเหรอ ใช่อะเด เจ๋งมากเลยนะพี่ ใช่ป่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็ซื้อกัญชาจากแฟรงค์นะคะ น้องๆคะกัญชาเป็นสิ่งเสพติดนะคะ ซึ่งผิดกฎหมายด้วย แล้วก็ไม่ดีต่อร่างกายด้วยนะคะ น้องๆ ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลยนะคะ ได้ แต่เธอต้องจ่าย175เหรียญที่เธอค้างฉันอยู่มาก่อน โถเอ้ย ฉันก็อยากจะใช้หนี้เขาอะนะ ว่าแต่ฉันไม่พกเงินสดอะแถวนี้ก็ไม่มีตู้ ATM ซะด้วยสิ จะเอาที่ไหนให้ล่ะ โอ้ ขี้ตืดชะมัดเลย ว่าไง ฮะ เออ ไม่เป็นไรอะพี่ ไม่เป็นไรนะ ตามสบาย แล้วแต่สะดวกแล้วกัน ถ้ามีเมื่อไหร่ก็มาคุยกันแล้วกัน โอเค ตอนนี้นะคะโคลอี้ถอยออกมาแล้วนะคะน้องๆ โอ้ ที่จริง ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อสักเท่าไหร่หรอก ไปดีกว่า เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็เดินออกมาแล้วนะคะน้องๆ ไปไหนต่อดีเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย ดูสองคนนี้ชิลชะมัดเลย ดูผู้หญิงคนนี้ดิ นั่งงี้ได้ไงอ่ะพี่สาว โอ้สองคนนี้เขามานั่งชิลกันอยู่ได้ไง ทั้งที่วง FireWalk ร้องเพลงเสียงดังขนาดนั้นอ่ะ พวกเท้าไฟก็เต้นกระโดดเหยงๆอยู่ขนาดนั้นอ่ะ โอ้ชิลจังเลยนะเพ่เอาละค่ะ ตอนนี้โคลอี้เดินมาที่เป้าปลาลูกดอกนะคะ ช่วยเตือนฉันให้นึกถึงเป้าหมายด้วยนะ ว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง โอ้ไม่ขอชะมัดเลย โอ้ ฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยในชีวิตฉันเนี่ย <laughs> เอาละค่ะ โอ้โอ้ชนชนชนขอโทษเทเพ่เอาละค่ะ พี่ครับคือคุณจะสั่ง2 ล้านตัวเนี่ย ผมทำไม่ทันนะครับ ผมสกรีนไม่ทันครับผม ผมสกรีนได้วันละ1,800,000ตัวเท่านั้นนะครับผม โอ้โอ้มีดเนี่ยสวยดีแฮะ ถ้าถึงวันเกิดเนี่ยฉันก็อยากจะให้แม่ ซื้อมีดสวยๆให้ฉันสักหน่อย ฉันอยากสะสมมีดสวยๆอ่ะ โอ้โอ้ยไม่คอชะมัดเลย ดูสองตัวประหลาดนี่ดิ พี่ครับ <laughs> พี่ขี้ก้าง พี่โคตรหล่อเลยพี่รู้เปล่าโคตรหล่อเลย เอ้ยจริงเหรอ ใช่ดูสิพี่ดูพี่แต่งตัวเขาสิ <laughs> ถึงพี่จะเหมือนกุ้ยนะ แต่ว่าผมก็นับถือพี่นะคะพี่ ไอ้จริงเหรอ มาพูดอย่างนี้ได้ไง ฉันน่ะหล่ออยู่แล้ว ใช่สิครับ จอนพี่ดูสิครับ จอนพี่จะยาวมาถึงคางแล้วนะครับผมอีกหน่อยมันก็คงไปถึงจักรแล้นะครับผมไอ้โอ้ยดูน้องสาวคนนั้นเด็ก อ๋อท่าทางเทพไม่เบานะเพ่นะ โอ้เบียร์เย็นๆ อ่ะ เอามาซะหน่อยปุ๊บ โอ้เจ็บมือชะมัดเลย เอาละโอ้ยหกหก การดื่มสุรา หรือสิ่งที่มีแอลกอฮอล์ อะไรเนี่ย พี่จะพูดอะไรเนี่ย นั่นน่ะสิ อะไรจะพูดก็พูดไม่ถูก เอ้ยจะพูดก็พูดไม่ถูกนะ น้องๆ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาต้องพูดว่าอะไรอ่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ นี่ต้องพูดอย่างนี้สิ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็เดินมาตรงนี้แล้วนะคะ เจอใบเลื่อยเก่าๆ อยู่อันนึงนะคะ อ๋อ ตรงนี้ฉันน่าจะเขียนกราฟฟิตี้ได้สวยๆนะเนี่ย โอ้ มีอยู่ทุกที่เลย เอาละค่ะน้องๆ งานของโคลอี้นะคะ ภารกิจของโคลอี้ก็คือการที่วาดกราฟฟิตี้ลงไปนะในตามจุดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ช่วยดูหน่อยนะคะ พี่ยินก็ถึงเดินไปทั่วๆนะคะ เอาละฉันจะเขียนแล้วนะ จะเขียนอะไรดีอะ ดวงตาปีศาจหรือว่าหมุนหมุนหมุนเฉยๆ เอาอะไรดีนะ เอางี้แล้วกัน ในที่สุดนะคะ โคลอี้ก็ วาดลงไปแล้วนะคะน้องๆ ว้าว ว้าว เจ๋งปะล่ะ ดูสิ มันดู ดีนะเนี่ย น้องๆคะว่าไงคะ ดูเป็นตาปีศาจหรือเปล่า โอ้ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะเนี่ย เจ๋งชะมัดเลย เอาละค่ะ น้องๆคะ ตอนนี้นะคะ พี่อินก็จะเปิดมาดูนะคะ เพราะว่าเวลาเราวาดหรือเราทำภารกิจอะไรสักอย่าง เราสามารถกดแท็บนะคะ แล้วก็มาดูได้นะคะ มันจะไปปรากฏอยู่ในช่องต่างๆของสมุดเล่มนี้นะคะ อย่างอันนี้เราก็เข้ามาดูในตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัวดินสอนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นนะคะว่ามีรูปวาด อยู่ตรงปากกานะคะ น้องๆก็กดมาดูได้นะคะ โอเค ยังเหลืออีกตั้ง8อันนะคะเหลืออีก8ที่ เอาล่ะ ออกไปเลยดีกว่า โอ้ ไปไหนต่อดีอ่ะ ผมไม่ได้เมานะคะเนี่ย โอ้ยผมเสียใจอ่ะ จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะเมาเลยนะคะผม โอ้อะไรเนี่ย โอ้ดูพี่คนนี้สิ สงสัยก็ ดื่มเยอะไปหน่อยอ่ะ โอ้ ถ้าฉันดื่มสัก5อึก ฉันคงเป็นแบบอีพี่คนนี้แน่ๆเลย โอ้ ดูสิ แต่นี่ฉันดื่มไปแค่สามอึกเท่านั้นอ่ะ โอ้ ฉันชักจะเวียนหัวซะแล้วสิ อ้าวพี่ไม่ได้เมาจริงๆนะ โอ้ยนี่อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ตรงนี้นะคะมีอะไรบางอย่างหล่นอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะ ขอให้โคลอี้ดูนะคะ คนงานท่าเรือ 300 คนถูก lay off เหรอคะ ถูกเลิกจ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ว่าใครเป็นคนเลิกจ้างคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะคะ ดูนะคะ มูลนิธิเพรสกอตนะคะ โอเค ก็คือสรุปว่า มูลนิธิเพรสกอตเนี่ย เป็นครอบครัวเพรสกอตเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่มี อำนาจมีชื่อเสียงในเมืองนี้นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็คล้ายๆกับมี กิจการหลายๆอย่างในเมืองนี้นะคะ รวมทั้งโรงเรียนที่โคลอี้เรียนอยู่ด้วยนะคะ เขาเลิกจ้าง พนักงาน 300 กว่าคนโดยที่ไม่ให้เบี้ยเลี้ยง ไม่ให้เบี้ยบำนาญ ไม่ให้อะไรทั้งนั้นนะคะ ดูสิคะ น่าจะเป็นของ ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาอาจจะเสียใจ นั่นเองนะคะ ที่โดนเลิกจ้าง ใช่หรือเปล่านะคะ พี่ไม่แน่ใจ
จนเครียดกินเหล้า
โอ้ สงสัยจะใช่นะคะ อุ๊ย นี่อะไรคะเนี่ย ดูสิคะน้องๆคะ อันนี้เขาเชียร์มวยกัน หรือว่าเชียร์ฟุตบอล หรือว่าอะไรคะ หรือว่าเต้นคะน้องๆ หรือว่าทะเลาะวิวาทคะ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้โคลอี้อยากจะเข้าไปแล้วนะคะ โอ้ย เขาคงเต้นกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าทางแบบข้างในคนเยอะมากเลย โคลอี้จะเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ย พี่ ขอเข้าไปหน่อยนะ พี่ ขอเข้าไปด้วยคน ขอเข้าด้วยคน ขอเข้าด้วยคน โอ๊ย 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 อะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ลูกพี่คะ เมื่อกี้ผมเห็นพี่เทรถเสื้อตัวเองนะ
ไอ้ยอย่ามายุ่ง ว่าไง เฮ้ย ว่าไงน้องสาว โอเคว่า นี่ ใจเย็นแน่ ชนเพ่แล้วจะหนีเหรอ จำไม่ได้ไงเมื่อกี้ชนเพ่อะ กอดขอโทษ เอ้ย กราบขอโทษเพ่นะแน่ ว่าไง
ขอโทษก็ได้เพื่อน ฉันผิดเองอะ
เพื่อนไรอ่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอเหรอ รู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ โอ้ นี่แน่พ่นควันใส่หน้าฉันเลย
ฉันจะไปรู้ได้ไงอะว่าเป็นใครไม่บอกจะไปรู้ได้ไงจะบ้าหรือไง
ไอ้น้องตัวแสบพี่ดูเด็มันชูนิ้วให้พี่ด้วยไอ้อย่าให้เจอข้างบนนะ เดี๋ยวเจอดีแน่
โอ้ ฉันว่าบางทีฉันน่าจะขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าละมั้ง โอ้ขึ้นไปทางนั้นได้ป่ะเนี่ย สงสัยต้องขึ้นไปทางบันไดผุๆนี่ซะแล้วฉัน เอาละค่ะน้องๆตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู แท็บกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ ในสมุดบันทึกนั่นเองนะคะ ถ้าเรากดมาที่รูปคนตรงนี้นะคะ ก็จะเจอรูปภาพอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพคนที่กล่าวถึงมาแล้วนะคะ และยังมีอีกที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ตอนนี้เรามาดูตรงแฟรงก์กันก่อนดีกว่านะคะ เอาล่ะ ในนี้คือแฟรงก์บราวเวอร์นั่นเองนะคะ แฟรงก์เป็นคนขายยานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโคลอี้ก็พูดถึงทั้งในด้านดีแล้วก็ มีด้านมืดกับ ก็มีด้านดีบ้างนะคะ แล้วก็มีด้านมืดของเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนชิลๆกับโคลอี้นั่นเองนะคะ ถึงยังไงแต่ก็ถือว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ เป็นพวกขายยานั่นเองนะคะ จริงๆแล้วโคลอี้ก็ไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโคลอี้นะคะ ก็เขียนถึงตัวเองนะคะว่าฉันชื่อ Chloe Price แต่บางครั้งก็เรียกฉันแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> ดูสิคะ โคลอี้จะเป็นแบบว่า จะห้าวๆหน่อยนะคะ แล้วก็พูดถึงตัวเอง พูดถึงแม่นะคะ แม่ของโคลอี้จอยส์นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังคบหาอยู่กับเดวิด ซึ่งโคลอี้ไม่ชอบ รูปนี้นะคะ เป็นรูปของ พ่อของโคลอี้นะคะ คือวิลเลียมนั่นเองนะคะ ซึ่ง โคลอี้คิดถึงพ่อมากนะคะ ตอนนี้พ่อโคลอี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โคลอี้ก็ มักจะนึกถึงตอนที่พ่ออาบน้ำ ร้องเพลงตอนอาบน้ำ ตอนที่ทำให้เธอหัวเราะอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้พูดถึงแม็กซ์นะคะ เอาละค่ะ แม็กซ์คือเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนรักเพื่อนสนิท ที่ผ่านมาทั้งหมดเลย โคลอี้รักแม็กซ์มากนะคะ เพียงแต่ตอนนี้แม็กซ์ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ซึ่งทำให้โคลอี้คิดถึงตลอดเวลาเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นภาพของจอยส์กับเดวิดนะคะ อันนี้นี่เองนะคะ ซึ่งโคลอี้ พูดถึงเดวิดว่าไม่มีอะไรดีเลย ไม่อยากให้ไปคบด้วยนะคะ คือเธอก็รู้ว่าแม่ลำบากมากที่จะหาเลี้ยงเธอและครอบครัวนะคะ แล้วก็ ไปทำงานที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะให้เธอได้เรียนหนังสือได้มีอะไร มีกินมีใช้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เข้ามาถึง รูปภาพกราฟฟิตี้นะคะ ที่โคลอี้เขาทำไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ อ้าว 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 อันนี้มี อ๋อ มีโน้ตนั่นเอง โน้ตที่เจอนะคะ ที่ลานจอดรถนะคะ ก็คือเป็นโน้ตของใคร ซึ่ง เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันถึง อะไรนะ ข้อความกันบ้างนะคะ มาดูข้อความ อันนี้คือแม่นั่นเอง คือจอยส์นะคะ แม่ชวนโคลอี้ไป ทานข้าวนะคะ บอกว่ามาทานข้าวกับเราไหม ซึ่งโคลอี้ก็ไม่ไปนะคะ โคลอี้บอกขอบคุณมากแต่ไม่ไปนะคะ เพราะว่าเราก็คงหมายถึงเดวิดด้วย โคลอี้ไม่ชอบนะคะ อันนี้เป็นใครคะ เดี๋ยวดูก่อน เอเลียตเหรอคะ เอเลียตเป็นใคร เอเลียตก็น่าจะเป็น เดี๋ยวนะคะ โอเค เอเลสน่าจะเป็นเพื่อนของเธอนั่นเองนะคะ กล่าวถึงการสอบภาษาสเปนว่าถ้าผ่านก็คงจะดีมากเลยนู่นนี่นั่นนะคะ เอาล่ะ อันนี้คือคุยข้อความกับแฟรงค์ด้วยนะคะ ซึ่งโคลอี้ก็ พูดถึง 420 นะคะ 420 นี่คือเป็นวัน อะไรสักอย่างหนึ่งของพวกกัญชานั่นเอง ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นก็คือรู้ไว้เป็นความรู้เฉยๆนะคะ น้องๆไม่ต้องไป จริงจังอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า เป็นถ้าในบางประเทศนะคะ ก็อาจจะซื้อขายกันได้บ้างนะคะ คือนิดหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในประเทศ เราเนี่ยไม่ได้นะคะ ซึ่งจริงแล้ว ก็น้องๆก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เป็นดีที่สุดเลยนะคะ โอเค เราแค่รู้ไว้ เฉยๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดู ว่าอะไรนะ โคลอี้ติดหนี้เขาอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ว่าแต่โคลอี้ติดหนี้เขาอยู่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ไปดูกันไปดูต่อเลย โคลอี้ติดหนี้แฟรงค์อยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะขอเลื่อน ขอผัดวันชำระไปนะคะ ขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าแฟรงค์จะตอบว่ายังไง แฟรงค์ยังไม่ได้ตอบนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เราไปดูของแม็กซ์กันนะคะ โคลอี้เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกับแม็กซ์นะคะ ซึ่งโคลอี้คิดถึงมากตลอดเวลาเลยนะคะ หลังจากที่แม็กซ์ย้ายไปนะคะ โคลอี้แทบจะไม่ค่อยได้คุยเลย ส่งข้อความไปแม็กซ์ก็ไม่ค่อยได้ตอบนะคะ ซึ่งทำให้โคลอี้รู้สึกน้อยใจมากนะคะ ส่งไป 2-3 ข้อความถึงจะตอบกลับมาสักหนึ่งข้อความนะคะ ซึ่งแม็กซ์ก็พยายามขอโทษแล้วนะคะว่าขอโทษด้วยนะที่ไม่มีเวลามาตอบเธอเลย ขอโทษด้วยฉันยุ่งมาก ขอโทษด้วยนู่นนั่นนี่นะคะ ขอโทษอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่ทำให้แม็กซ์ไม่มีเวลาเลยทีเดียวที่จะมาตอบ ข้อความของโคลอี้นะคะ โคลอี้น้อยใจมากเลยนะคะ เอาละค่ะ พอแล้วนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะ กลับมาดูถึงความคิดของโคลอี้ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็ ยังตั้งใจเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะขึ้นไปทางบันไดนี้นะคะ จะขึ้นไปเผื่อว่าจะขึ้นไปถึงชั้นบนได้นะคะ เอาละค่ะ ตัดสินใจแล้วนะ โอ้ ผุไปเกินครึ่งแล้วเนี่ย ดูอันตรายจังเลย ฉันจะขึ้นไปไหวไหมเนี่ย ค่อยๆแล้วกัน ในที่สุดนะคะ โคลอี้ก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะขึ้นไปแล้วนะคะ โอ้ น้องๆคะเอาใจช่วยโคลอี้หน่อยนะคะ ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบโคลอี้ ระวังด้วยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้ก็พยายามขึ้นไปนะคะ ค่อยๆก้าว ค่อยๆเหยียบไปทีละนิด ทีละนิดนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ว้าว ว้าว ในที่สุดนะคะ โคลอี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบน โอ้ ได้ยินเสียงไหมคะน้องๆ ว้าว สุดยอดไปเลย ดูสิคะน้องๆ ว้าว ในที่สุดฉันก็ทำได้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว้าว <laughs> ว้าว น้องๆดูสิคะ โอ้ เห็นชัดมากเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ โคลอี้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะ ดูสิคะ วงดนตรีวงนี้น่าจะเป็นวงดนตรีที่ดังนะคะ วง FireWalk นั่นเองนะคะ เอาล่ะ โคลอี้เห็นชัดมากนะคะ ว้าว ดูสิ โอ้ แต่ว่าแต่โคลอี้เป็นจุดเด่นหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าโคลอี้ไม่สนใจแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ว้าว เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังสนุกสนานกับวง FireWalk นะคะ วงดนตรีร็อกชื่อดังนั่นเอง ตอนนี้มาเปิดแสดงสดที่นี่แล้วนะคะ ดูสิคะ สุดเหวี่ยงกันน่าดูเลยแต่ละคนนะคะ ว้าว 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 เย่เย่เย่ ดูสิคะน้องๆ ดีใจกับโคลอี้ด้วยไหมคะ ที่โคลอี้ ตัดสินใจขึ้นมาข้างบนเห็นไหมในที่สุดนะคะ โคลอี้ก็ได้เห็นชัดกว่าใครเลย VIP จริงๆนะโคลอี้ อุ๊ย อุ๊ย ว่าแต่น้องๆดูสิคะ โคลอี้ต้องระวังแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไม้ตรงนี้มันผุเยอะแค่ไหนนะคะ โคลอี้ต้องระวัง เอาละค่ะ เอาใจช่วยโคลอี้ด้วยนะคะ ดูสิคะ
เพ่นางตัวแสบอยู่นี่นี่เอง แกทำเบียร์หกรถฉันนางตัวแสบจำไม่ได้หรือไง ขึ้นมาถึงบนนี้ได้ไง แจ้งครับลูกแพ่ ในที่สุดฉันก็เจอแก
โธ่ เพ่ สถานที่แบบนี้พี่ก็ต้องระวังเองเด็กกระทบกระทั่งกันบ้างจะเป็นไรไปอ่ะ ฉันก็ขอโทษแล้วไง ฉันก็ขอโทษเกี่ยวกับเบียร์ โอเค
มันยังไม่พอนะเว้ย อ้าว
อะไรอีกอ่ะ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ จะให้ฉันทำไงอ่ะ โถเอ้ย ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไปดีกว่า
โอ้ มันยังไม่จบ แกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ เอาเลยลูกแพ่เอาเลย พวกเราเป็นพวกทำ นิสัยไม่ดีอยู่แล้ว ทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
ถ้าแกพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ ฉันก็จะพูดไม่ดีกับแกบ้าง ไอ้พวกบ้า แกจะทำยังไงฉัน ฮะ
ไอ้สารเลวเอ้ย นี่แกจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แกพูดนะ แล้วแกจะต้องเสียใจในคำพูดทุกๆคำที่แกพูด ใช่ลูกพี่ สั่งสอนมันซะเลย ใช่ ฉันจะต้องสั่งสอนไอ้นางเด็กพังตัวแสบนี่ ให้มันรู้จักมารยาทซะบ้าง นี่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 อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ฉันเอาจริงนะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยวสวย แกไม่รู้แล้วฉันเป็นใคร อ้าว นี่มันคำพูดของลูกพี่นี่นา เมื่อกี้ดูสิคะ พี่มันเลียนแบบ นี่ไง ทำอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย แกทำอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย ไอ้พวกปัญญาอ่อน ฉันอยู่ทางนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีใครก็ไม่รู้นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ มาช่วยแล้วนะคะ เฮ้ย ไอ้พวกปัญญาอ่อน ฉันอยู่ทางนี้ เฮ้ย ใครวะ แกเรียกฉันเหรอ เปล่านะลูกพี่ พี่ขี้ก้างครับ ผมไม่ได้เรียกพี่นะครับ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เจอเหตุการณ์ที่ คับขันนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เข้ามาช่วยโคลอี้นะคะ แต่ว่ามีทางเลือกให้สองทางนะคะ คือโคลอี้ต้องตัดสินใจปะทะหรือว่าวิ่งหนีนะคะ โอ้ยทำไงดีคะ ถ้าปะทะก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าวิ่งหนีก็เหมือนปล่อยให้ ผู้หญิงคนนั้นมีอันตรายด้วยนะคะ ทำไงดีคะน้องๆ เอาล่ะ ตอนนี้โคลอี้มีขวดเบียร์อยู่ในมือก็เลยตัดสินใจจะทำอย่างนี้นะคะ น้องๆ ดึงมือเข้ามา เอ้ย ดึงฉันมาทำไมเนี่ย โคลอี้นะคะ ตัดสินใจ เอ้ยแน่อ๋อ เฮ้ย แกทำลูกพี่ฉันได้ไง ลูกพี่คนที่ฉันนับถือล้มลงไปแล้ว แกทำอย่างนี้ได้ไง นี่แน่ตัวแสบ อ๋อ ตอนนี้นะคะ อ๋อ ลูกพี่เป็นไงบ้างครับ มาทางนี้เร็วเข้า ฮะ เธอนั่นเองอะ ใช่ ฉันเอง ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ ในที่สุด เธอนั่นเองอะ ราเชล ใช่ ฉันเอง อ๋อ ลูกพี่ ลูกพี่ ลุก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  มาเร็วเข้า มาเร็วเข้า มันลุกขึ้นแล้ว มาเร็ว มาเร็ว ตอนนี้นะคะ เอาใจช่วยโคลอี้กับราเชลด้วยนะคะ มาทางนี้เร็วเข้า
เฮ้ย อะไรกันอะ
อ้าว ตอนนี้ทำเสียงแฟรงค์หล่อแล้วนะคะ เร็วเข้า อุ๊ย พวกนั้น ฉันจะบอกว่า เฮ้ย บันไดผุนะพี่ ระวังด้วย บันไดผุ เดี๋ยวจะล้มลงมา นี่ <laughs> เธอยังจะเป็นห่วงเขาอีก เอาละค่ะ พี่แฟรงค์ ฝากด้วยนะพี่
อะไรอะไร เฮ้ย มีอะไรกัน เฮ้ย มีอะไรกันอะ
แฟรงค์ ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ฉันจะจัดการนางคนนี้
เฮ้ย แกเมาละ แกเมาละ เอาใจเย็น ใจเย็น เกิดอะไรขึ้น ใจเย็น ใจเย็น
ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ย ถ้าแกเมาแกออกไปเลยดีกว่า
<laughs> ขอบคุณนะพี่ ไปเลยไป เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน อ้อย ตอนนี้นะคะ
ฝากไว้ก่อน <laughs> อ้าวยังไม่จบนะคะ ตอนนี้นะคะแฟรงค์ช่วยสองสาวนี้นะคะ ตอนนี้สองสาวนี้ก็เลยอยู่ในงานนะคะ โดยที่สองคนนั้นต้องกลับบ้านไปนะคะ โอ้ ดูสิคะ ก็เลยเต้นกันอย่างสนุกสนานเลย สองสาวนะคะ โอ้ย สนุกมากเลย ว้าว ขอบใจนะที่ช่วยฉันนะเรเชลไม่เป็นไร ว้าว เอาละค่ะ น้องๆคะในที่สุดนะคะ ก็ผ่านเหตุการณ์นี้มาได้นะคะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมพี่ยีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับ Life is Strange Before the Storm นะคะ ใน ตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่EP 1 ตอนที่ 2 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป EP 1 แต่ว่าเป็นตอนที่ 3 นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สำหรับตอนนี้ขอพักก่อนนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ